สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผมเมฆกลับมาต่อกับสกู๊ปของ เรดเรนเจอร์ ผจญภัยในต่างโลก คราวนี้ก็ถึงคิวของอาเมนมาสไรเดอร์แห่งเรื่อง เรดเรนเจอร์ กันนะครับ ข้อมูลของอาเมนนั้นค่อนข้างจะน้อยนะครับ มันอาจจะมีคำอธิบายบางอย่างที่ฟังได้กำกวมนะผมก็พยายามแปลให้ฟังเข้าใจง่ายที่สุดแล้ว เรามาพูดถึงประวัติของอาเมนก่อนนะครับ อาเมนที่ปรากฏตัวในเรื่องนะครับ ปัจจุบันคือรุ่นที่ เจ็ด ซึ่งอาเมนนั้นก็เป็นอุปกรณ์จากต่างโลกคล้ายๆกับเรดนะครับ เป็นผู้มาจากต่างโลกเหมือนกับเรดเลย แล้วจากประวัติที่ในเรื่องในบอกนะครับ อาเมนมีผู้สืบทอดมาแล้วประมาณ แปด รุ่น โดยที่อาเมนนั้นจะมีอุปกรณ์ที่ชื่อว่าอาเมนบัคเคิลจะเป็นรูปทรงเหมือนกระเป๋าสำนักงาน โดยอุปกรณ์หลักๆก็คือจะเป็นบัคอาเมนบัคเคิลแล้วก็ใช้พวก relic ผมจะเรียกว่า medal ในการจะได้ง่ายกว่า ซึ่ง medal นั้นจะอิงตามสัตว์ชนิดต่างๆ ที่ชาวอียิปต์นับถือ ซึ่งธีมของอาเมนก็จะเป็นอียิปต์จ๋าๆเลยแบบเป็นธีมอียิปต์ส่วนใหญ่เลย เมื่อใช้ medal นั้นใส่เข้าไปตรงที่อาเมนบัคเคิลจะสามารถเรียกใช้พลังสถิตแห่งเทพเจ้าได้ พอใส่อุปกรณ์อุ๊บมันจะมีคำว่า push up แล้วก็จะแปลงร่างเป็นร่างนั้นๆ อันนี้คือประวัติอาเมนที่มีคราวนี้เราไปดูประวัติของผู้ที่ใช้อาเมนบัคเคิลกันหน่อยว่ามีใครกันบ้าง คนแรก ราเนีย หญิงสาวจากป่าสุริยะ ลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้าน เธอเติบโตมาพร้อมกับการฝึกฝนด้านการต่อสู้และได้รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับฮีโร่สีแดงที่จะมาร่วมมือกับอาเมนในการต่อสู้กับสิ่งชั่วร้าย หลังจากที่หัวหน้าคนก่อนได้เสียไป ราเนียเธอก็ได้รับตำแหน่งหัวหน้าหมู่บ้านและได้รับอาเมนบัคเคิลทำให้เธอนั้นกลายเป็นอาเมนคนปัจจุบัน เพื่อปกป้องบ้านเกิดของเธอพร้อมกับรอคอยนักรบสีแดงตามคำพยากรณ์ ราเนียเธอเป็นหญิงสาวที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่ขี้อาย เธอจึงมักจะแสดงท่าทางดุดันเพื่อปกปิดความเปราะบางของตัวเธอ แล้วเธอยังเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับมิตรภาพและความปลอดภัยของเพื่อนๆอยู่เสมอ แบบเดียวกันกับคิซุนะเรสเลย และเมื่อเธอรู้ว่าตัวเธอนั้นได้ทำร้ายพรรคพวกของเรส เธอก็รู้สึกเสียใจมากๆ เธอจึงได้ขอโทษอย่างจริงใจแบบจริงใจสุดๆ คือนิสัยของเธอก็ไม่ต่างจากเรสเท่าไหร่ครับ คือรักเพื่อนรักพ้องรักคนในหมู่บ้านมาก คือใครมาทำร้ายไม่ได้เลยจะจะกระทืบอย่างเดียวเลยอ่ะ จากสาวน้อยขี้อานี้พอได้เห็นแบบเพื่อนถูกทำร้ายนี้เปลี่ยนเป็นหลังตีเลยแบบดุดูแบบหมาบ้าเลยกัดไม่ปล่อยอ่ะ อุปกรณ์แปลงร่างของราเนีย อาเมนบัคเคิล อุปกรณ์รูปร่างกระเป๋าถือที่สามารถใช้คอเมดอลในการแปลงร่างเป็นแบบฟอร์มต่างๆ Instant อาเมนบัคเคิล อุปกรณ์พิเศษที่เอาไว้ใช้แปลงร่างเป็นร่างขั้นสูงสุดของอาเมน คำโปรยหลังจากแปลงร่าง ร่างนี้คือภาชนะแห่งพระเจ้า ผู้พิทักษ์แห่งป่าสุริยะ อาเมน ซึ่ง medal ของอาเมนนั้นปัจจุบันจะมีทั้งหมด สิบ เหรียญได้แก่ หนึ่ง Sphinx Medal ซึ่ง Sphinx Medal นั้นจะเป็นร่างพื้นฐานของอาเมน ซึ่งจะมีพลังโจมตีและความเร็วที่สมดุล สอง สการับเมดัลในรูปแบบฟอร์มนี้อาร์เมนจะสามารถแปลงร่างเป็นร่างสการับซึ่งตอนแรกจะสามารถเปลี่ยนแค่ส่วนแขนแต่เมื่อจะใช้พลังขั้นสูงสุดจะสามารถเปลี่ยนได้ทั้งตัวเน้นการโจมตีที่เป็นรูปแบบธาตุเน้นการใช้เวทมนต์ซะส่วนใหญ่ Falcon Medal ร่างสถิตแห่งนกเหยี่ยวที่จะมีความสามารถในการบินที่รวดเร็วนอกจากบินแล้วในร่างนี้ยังมีความสามารถในการปล่อย missile ออกจากปีกได้ Jackal Medal ร่างสถิตแห่งหมาป่าแจ็คเคิลจะมีความสามารถในการเคลื่อนที่ในพื้นที่ราบได้อย่างรวดเร็วและจะใช้กรงเล็บเป็นอาวุธหลักในการต่อสู้ Crocodile Medal ร่างสถิตแห่งจระเข้ร่างนี้จะมีอุปกรณ์คล้ายกับปากจระเข้งอกขึ้นมาทางแขนซ้ายร่างนี้จะมีพละกำลังที่สูงมากๆและมีพลังป้องกันที่เยอะพอสมควรและมือขวาที่เปลี่ยนเป็นปากจระเข้นั้นถ้าหากจับสิ่งใดแล้วมันจะบดขยี้สิ่งนั้นให้แหลกละเอียดแม้แต่เรดเองที่โดนปากจระเข้นี้งับเข้าไปก็เสียท่าได้ง่ายๆเลย Cobra Medal ร่างสถิตแห่งงูจงอางร่างที่จะมีความสามารถในการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลเหมือนกับงูและใช้พิษในการต่อสู้พร้อมกับรัดตัวเหยื่อได้ Scorpion Medal ร่างสถิตแห่งแมงป่องซึ่งจะมีความสามารถในการใช้พิษเหมือนกับร่างคอบบ้าแต่ร่างนี้จะมีพลังป้องกันที่เพิ่มขึ้นเหมือนกับแมลง Camel Medal ร่างสถิตแห่งอูฐโดยร่างนี้มันจะไม่ใช่การแปลงร่างแต่จะเป็นการเรียกมอเตอร์ไซค์ออกมาซึ่งมอเตอร์ไซค์นี้จะมีความสามารถในการเคลื่อนที่ในทะเลทรายที่ดีมากๆและมีความรวดเร็วอาจจะเร็วยิ่งกว่าร่างแจ็คเคิลอีกเพราะมันใช้ในการขับขี่โดยเฉพาะเมเจสเมโดร่างสถิตแห่งเทพเจ้าเมจิสโดยที่เมดัลนี้จะเป็นการเรียกหุ่นรบขนาดยักษ์เมจิสจะเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์ของอาเมนเลยมันจะมีความสามารถในการโจมตีศัตรูได้หลายๆเป้าหมายพร้อมกันฟาโรเมดันร่างสูงสุดของอาเมนซึ่งจะใช้ได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้นโดยที่อาชิจะเป็นคนใช้ร่างนี้นะครับโดยร่างนี้ความสามารถเด่นๆของมันคือการเพิ่มพลังให้แก่สิ่งอัญเชิญหรือหุ่นยนต์ประมาณนั้นเพราะจากที่ผมดูมาจากที่สังเกตมาเออเหมือนมันจะเพิ่มพลังให้แก่สิ่งอัญเชิญซะมากกว่าเหมือนจะไม่เด่นด้านการต่อสู้มากมายเท่าไหร่จะเพิ่มเน้นเพิ่มพลังให้สิ่งอัญเชิญหรือร่างอื่นๆซะมากกว่าร่างขั้นสูงสุดของอาเมนอาเมนฟาโคดิรัสโดยที่รูปแบบนี้ราเนียจะใช้ Instant Amen Buckle ซึ่งเป็นอุปกรณ์พิเศษที่จะสวมเข้าไปที่กระเป๋าเพื่อผสานเหรียญตราทั้งเก้าเหรียญโดยร่างนี้นั้นจะมีพลังที่สูงที่สุดในบรรดาร่างทั้งหมดที่ราเนียเคยมีมาและแน่นอนว่าการที่มีพลังมากทำให้ร่างกายต้องรับภาระอย่างหนักราเนียก็เช่นกันเธอได้รับภาระทางร่างกายอย่างหนักมากหลังจากใช้ร่างฟาโคนิรัสนี้ อาวุธของอาเมน ศาสตราแห่งอัง เรามาทำความรู้จักสัญลักษณ์อังสักนิดหนึ่งกันนะครับ สัญลักษณ์อังนั้นถือเป็นเครื่องรางที่เก่าแก่และทรงพลังที่สุด รวมทั้งถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในหลายยุคหลายสมัยของประวัติศาสตร์อียิปต์และหมายรวมถึงเครื่องหมายของชายและหญิง โดยรูปกลับหัวนั้นถือเป็นวงแหวนแทนหญิงและแท่งด้านล่างนั้นถือเป็นสัญลักษณ์แห่งเพศชาย อังจึงเป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์นำมาซึ่งชีวิตชีวา โชคลาภทรัพย์สินเงินทองที่เพียบพร้อมและเป็นทุกสิ่งทุกอย่างไว้ง่ายคือมันเป็นเหมือนความปรารถนาของมนุษย์ในยุคนั้นคือสัญลักษณ์สัญลักษณ์ความหวังนั้นนั่นเอง ชาวอียิปต์ถือว่าสัญลักษณ์อังนั้นถือเป็นความอมตะมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์เครื่องรางนี้จึงเป็นที่นิยมพกติดตัวไว้เสมอ เพื่อใช้ชีวิตด้วยความมั่นคงและมีความสุขและแข็งแรงดี นี่คือความหมายของสัญลักษณ์อังนะครับ ส่วนในเรื่องนะครับสัญลักษณ์อังนั้นจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับหนึ่งคือรูปแบบดาบ ซึ่งรูปแบบดาบนั้นจะมีสัญลักษณ์อังนั้นติดอยู่ตรงด้ามดาบ โดยสามารถใช้สัญลักษณ์อังตนด้ามดาบนั้นส่องหาศัตรูได้ และเมื่อใช้คู่กับเมเจสแล้วนั้นจะสามารถใช้อังนั้นล็อกเป้าหมายและให้เมเจสนั้นโจมตีขึ้นมาได้ และเมื่อหักด้ามดาบลงก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดปืนได้ และเมื่อดึงดาบลงมาอีกก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดคาถาซึ่งแบบ ทรี in วัน ในดาบเดียวเลย อาวุธชิ้นเดียวนี้เป็นได้ทั้งดาบทั้งปืนทั้งคาถาเลยเนี่ยสัญลักษณ์แห่งอัง คราวนี้เรามาดูอาเมนลำดับที่ แปด อาชีโดยที่การปรากฏตัวครั้งแรกของเขานั้นเขากลายเป็นตัวร้ายของอาเมน ด้วยอุดมการณ์ของเขาที่ต้องการให้ทุกคนนั้นเท่าเทียมกัน ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาพยายามที่จะทำให้เผ่าเอลฟ์และเผ่ามนุษย์นั้นในดินแดนเมืองคุจาและชาวหมู่บ้านแสงสุริยะนั้นอยู่ร่วมด้วยกันได้ แต่ด้วยเมืองของเขานั้นเกิดกบฏทำให้เขาต้องขึ้นรับตำแหน่ง และมีความกดดันจากหลายๆด้านทำให้เขาตัดสินใจว่าเขาต้องครอบครองพลังของอาเมน เพื่อที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปดังใจของเขา และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาต้องกลายเป็นศัตรูกับราเนีย ผู้ซึ่งเคยเป็นดั่งเพื่อนสมัยเด็กของเขานับจากนั้น โดยที่อาชินั้นเขาจะมีความสามารถพิเศษนั่นคือการสัมผัสสิ่งไหนสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นทราย เวทมนต์ที่สามารถหยุดเวลาทรายได้ มันคล้ายๆกับการเวทมนต์แต่เขาสามารถหยุดเม็ดทราย เช่น ถ้าหากต้องการที่จะหยุดใครสักคน เขาเพียงแค่ปล่อยให้ละอองทรายเหล่านั้นเกาะตามตัวของคนคนนั้นแล้วใช้ความสามารถของเขานั้นหยุดเวลาเม็ดทราย มันก็จะเหมือนกับการหยุดเวลาเลย แต่มันเป็นแค่การหยุดเวลาของเม็ดทรายเท่านั้น แล้วเขากลายเป็นอาเมนลำดับที่แปดได้ยังไง เขาได้แย่งชิงอาเมนบัคเคิลมาจากราเนียและเขาก็ใช้อาเมนบัคเคิลนั้นแปลงร่าง
大天使。
โดยความสามารถอาเมนในร่างของอาชีนั้นจะมีความสามารถทุกอย่างเพิ่มขึ้น และเสียงแปลงร่างนั้นก็จะออกเสียงทุ้มต่ำแบบคนชั่วร้าย แล้วหลังจากที่เขาได้พ่ายแพ้ให้แก่ เรดนั้นเขาก็ได้กลับมาปรับความเข้าใจกับราเนียและกล่าวคำขอโทษกับเธอ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของอาชิกับราเนียนั้น มันจะเหมือนคนที่แอบชอบ แต่ยังไม่พูดความในใจทั้งสองคนต่างรู้ว่าทั้งสองคนชอบกันรักกัน แต่ยังไม่พูดออกจากปาก แล้วการกลับมาเจอกันของทั้งสองคนอาชิได้สารภาพความรักแก่ราเนียและทั้งสองคนก็ได้แปลงร่างเป็นอาเมนพร้อมกันอีกครั้ง โดยที่ในการแปลงร่างเป็นอาเมนในครั้งนี้นะครับ อาชิจะใช้อุปกรณ์แปลงร่างคือ Chaos Scaling ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เป็นผลพวงมาจากการสร้างอุปกรณ์แปลงร่างของอาเมนร่างสุดยอดนั่นแหละครับ ซึ่งรูปทรงของอุปกรณ์แปลงร่างของอาชีนะครับ จะเป็นเหมือนกระเป๋าพาย จะเป็นกระเป๋าพายแบบผู้ชายนะครับ เป็นกระเป๋าพายแบบคาดหน้าอกเลย และจะใช้เมดันฟาโรในการแปลงร่าง บอกเลยว่าดูฉากนี้เลยบอกโอ้ยโคตรชอบฉากนี้เลยการแปลงร่างของคู่รัก ในช่วงนั้นก็แบบเป็นการแปลงร่างของคู่รักจริงๆเลยครับ มันเลยแบบค่อนข้างจะเท่เลย ราเนียก็ร่างรวมของเทพ ส่วนอาชีคือร่างของฟาโรห์รวมกันอุ้ยเท่จัดเลย นี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของอาเมน ร่างสถิตแห่งพระเจ้า และผู้ที่แปลงร่างเป็นอาเมนนะครับ ถ้าหากมีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับ เพื่อนสามารถมาเพิ่มเติมข้อมูลได้เลยนะครับ ผมก็ใช้ความสามารถที่มีของผมหาข้อมูลมาแล้วครับ ถ้ามันผิดมากผิดน้อยก็ต้องขออภัยด้วย ทุกคนสามารถมาช่วยแก้หรือช่วยเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย